ทำนายดวง ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิก ประจำเดือนกันยายน 2567 คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของท่านในเดือนตุลาคม 2567 นะคะ คลิปนี้จะตัดเวลาตั้งแต่วันที่ 16 ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม คลิปนี้จะเป็นดวงชะตากำเนิดของท่านค่ะ แล้วก็ ท่านที่ต้องการอยากจะดูดวง 12 ราศีประจำเดือน ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกันยายน กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ ในเดือนตุลาคม 2567 ตัวของท่านนะ ตัวของท่านเนี่ย ก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำ จะมีคนที่ คิดไม่ค่อยดีอ่ะคุณอ่ะ มันเหมือนมีคนที่เขาอยากจะได้ตัวคุณมาก คิดเรื่องเซ็ก18 บวก เป็นคนที่แบบแอบดูคุณอยู่ห่างๆมานานแล้วอ่ะ แล้วคุณก็ไม่ต้องสนใจหรอกจริงๆอ่ะเอ๋ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ ดวงคุณไม่ตกอ่ะ เนี่ยไฟชีวิตคุณสว่างเจิดจ้า เนี่ยดวงคุณมันไม่ได้ตก คนที่ทำของคุณอ่ะ ของอ่ะมันจะย้อนกลับไปหาตัวเขาหมดเลย คุณต้องระมัดระวัง โจร ในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณต้องระมัดระวังโจร มิจฉาชีพ คนไม่ดีที่จะเข้ามา ติดพันคุณ เข้ามาหลงเสน่ห์คุณ เข้ามาจีบคุณ มีคนไม่ดีแอบรักคุณ มีคนไม่ดีแอบชอบคุณ มีคนไม่ดีหลงเสน่ห์ของคุณ เสน่ห์ของคุณแรงเกินห้ามใจเลยนะ โอ้ คุณเสน่ห์แรงมากอ่ะ อาจจะมีขี้ยามาจีบ มีหมอมาชอบก็ได้ คุณควรไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะ ช่วงเดือนตุลาคุณจะได้ ข่าวการเสียชีวิตของคนรู้จัก เป็นผู้ชาย คุณจะได้รับข่าวการเสียชีวิตของผู้ชายที่คุณรู้จัก อาจจะคุณลุงตาย คุณป้าอะไรเงี้ย ไม่ใช่คุณป้าสิ คุณน้า น้าชาย ลุงตาย น้าชายตาย ขอให้คุณเปิดหัวใจ อย่าทำชีวิตให้มัน toxic มีคนไม่ดีอยากจะได้ตัวคุณอะลงทุนไปจ้าง หมอผีไสยศาสตร์ทำของอะ น่ากลัวขนาดไหน แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ เซ็กซี่ มีเสน่ห์ คุณสวย คุณเซ็กซี่ คุณมีเสน่ห์ มันก็เลยมีคนแบบอยากจะได้คุณไปจ้างหมอผีหมอเสน่ห์ทำของ แต่ขอให้คุณน่ะเป็นคนดี ดูแลคุณแม่ที่ไม่สบาย คุณยายที่ไม่สบาย ให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง และดูแลสุขภาพของคนในบ้าน ให้อยู่ห่างไกลคนที่มันติดยาเสพติด มีคนเล่นยา อยากจะได้เงินคุณ อาจจะเป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่า มีผู้ชายอายุน้อยกว่าที่ว่าเป็น ขี้ยา อยากจะได้เงินคุณ แล้วคนนี้มันเล่นของด้วย คุณต้องระมัดระวังตัวเองให้มาก ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ชีวิตเป็นของคุณ คุณมีอาการของคนเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะเนี่ย คุณจะไปหาพวกหมอดูเนี่ย คุณใช้เงินเกินตัวจนมากไปนะ คุณจะไปมีปัญหาทะเลาะกับคนที่เป็นพวก นักเขียนครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้ได้ คุณเป็นคนที่มีความลับเยอะ ให้คุณเก็บความลับ เนี่ย Secret Agatha เนี่ย คุณเป็นคนที่มีความลับตัวคุณน่ะ ทำไม่ดีบางอย่างไว้ ตัวคุณน่ะแอบทำเรื่องไม่ดีบางอย่างไว้ คุณเป็นคนที่ มีความลับ หรือมีเรื่องไม่ดีที่คุณเคยโดนน่ะ เคยโดนข่มขืน หรือโดน อาจจะเคยโดนข่มขืนเนี่ย คุณเป็นคนที่มี จุจุแบบชุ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  คือคุณเป็นคนที่มีความลับ คุณเป็นคนที่มี secret มีคนอยากจะเอาชนะคุณ ความที่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องความรักมากนะ คุณก็เลยแบบเนี่ยป่วยโรคซึมเศร้า ขอให้คุณเนี่ย adventure กับชีวิตนะ ชีวิตคือการผจญภัย ให้ทำตัวเป็นเด็กแล้วชีวิตคุณจะสดใสสดชื่น อย่าทำตัวสังกะตาย คุณควรจะแบ่งเวลานะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้าง คุณจะได้ไปดูดวง คุณใช้เงินเกินตัว คุณจะมีปัญหาทะเลาะกับพวก นักเขียนครูบาอาจารย์ คุณมีเนี่ย children trauma เนี่ยคุณมีบาดแผลในหัวใจ บาดแผลในวัยเด็กคืออะไร คุณมีบาดแผลในวัยเด็กอ่ะอาจจะโดนกลั่นแกล้งโดนบูลลี่ คุณเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ คุณสวยนะ คุณเป็นคนสวยนะ ไม่ใช่ไม่สวย แต่คุณน่ะโดนคนทรยศหักหลัง คุณเป็น volcano แล้ว โอ้ได้ไพ่น้ำท่วมเนี่ยภูเขาไฟระเบิดน้ำท่วม ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยให้ระวังน้ำท่วมบ้าน flood เนี่ยให้ระวังน้ำท่วมบ้าน คุณน่ะกดดันจนระเบิด อดทนจนระเบิด คุณน่ะเก็บกดจนระเบิด คุณเป็นคนสวยนะ แต่คุณแบบไม่มีความสุขในชีวิตน่ะ คุณเก็บกดทางอารมณ์ ถ้าคุณคิดว่ากินแล้วมันมีความสุขก็กินไปไดเอทไปก็ได้นะ หาแมวมาเลี้ยง หาสุนัขมาเลี้ยงก็ได้ ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย คุณอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไปดูท้องไร่ท้องนา หรืออาจจะไปต่างประเทศได้นะ มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศ ท่านที่ทำงานเป็นสถาปนิก วิศวกร ช่างก่อสร้าง ชาวนาชาวไร่ ก็ถือว่าการงานของคุณมีความก้าวหน้านะ ท่านที่เป็นสถาปนิก เป็นวิศวกร เป็นชาวไร่ชาวนา เนี่ย พวกเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทำไร่ทำนา เป็นช่างก่อสร้างเนี่ย ก็ถือว่าการงานของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้ามาก เนี่ยคุณจะได้รับความร่วมมือ งานของคุณเนี่ยจะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จอย่างดี ขอให้คุณเนี่ยอดทนนิดนึง สิ่งไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ชั่วคราว อนาคตของคุณเนี่ยที่รออยู่เนี่ยมันจะมีแต่ความสดชื่น สดใส ขอให้คุณน่ะโยนอดีตที่มันเจ็บช้ำอะทิ้งไป อดีตก็คืออดีต ความลับก็คือความลับ ถ้าคุณเอาเรื่องความลับของคุณมาเล่าให้คนในปัจจุบันฟัง มันก็เหมือนคุณเอาอดีตมาทำลายชีวิตในปัจจุบัน อดีตที่ผ่านมาก็ขอให้มันจบแค่นั้น อย่าเอาอดีตมาทำลายปัจจุบันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ